สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านยำจี๊ดจ๊าดพิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีกับน้องกุ๊กของเรานะครับ
เสียบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่ค้าก็ กำลังยุ่งเลยครับลูกค้า
มีหอยหลายไซส์ได้เดี๋ยวตักอันนู้นให้หมดก่อน
เต็มร้าน วัตถุดิบก็แน่นๆเหมือนเคย นี่ครับ
อันนี้กำลังทำยำเห็ดขาวค่ะ ใส่กุ้งหมึกหมู ไม่เผ็ด
วันนี้เสียงเพลง รอบทิศทางอีกแล้วก็เลยต้องใช้กล้อง DSLR นะครับ ถ้าภาพแปลกไปก็ขออภัยด้วย
สักครู่นะคะ ยำเห็ดขาวค่ะ ใส่กุ้งหมึกหมูนะคะ
ยำเห็ดขาวนะครับ
60 บาทค่ะ อย่างนี้ อ่ะค่ะโต๊ะเดิม ต่อไปเป็นยำคอหมูย่าง1 ถุงค่ะ สักครู่นะคะกำลังทำค่ะพี่
มาแล้วครับ ลูกค้ามากัน จะเต็มเก้าอี้แล้วครับ จะเต็มความจุของโต๊ะไม่ใช่เต็มเก้าอี้เลยครับขออภัย
เดี๋ยวมาเอานะคะ ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ยำคอหมูย่างค่ะ
ยำคอหมูย่างนะครับ
60 บาทเหมือนกันค่ะ ได้ละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปโต๊ะ6เหรอพี่ตั้ม เป็นยำสามไข่กับยำหอยแครงใช่ไหมคะ จ้าจ้ะ เขาไม่ได้สั่งใช่ไหมว่าเผ็ดน้อยหรือยังไง โอเค แครง ยำหอยแครงอันนี้80 บาทนะคะตัวใหญ่อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นข้างหน้าจะไซส์เล็กเลยต้องแยกกันนะจะได้ตักถูก อ้าวหนูทำแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีโต๊ะไหนอีกอะ จะแงะให้เขาอะเหรอ อ๋อเดี๋ยวมีหอยแครงกลับบ้านของใครจ้าลูกค้า บินนี้ไหม บินไหนเอ่ยบินนี้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรพี่ตั้มเดี๋ยวให้คนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ผิดพลาดเล็กน้อย ผู้สูงอายุให้แกะหอยแครงให้ค่ะ อันนี้ให้กลับบ้านไปก่อน เอามา หอยแครงกลับบ้านค่ะ ยังหอยแครงกลับบ้านมาหรือยังจ้าลูกค้า งั้นทำยำ3ไข่ก่อนนะ อ๋อ เพื่อนบ้านเยอะจังวันนี้ พี่แป๊บหนึ่งนะ
มาอีกวงแล้วครับ
วงนี้น่ากลัวค่ะ วงนี้ชัดแจ๋ว
<laughs> แต่โชคยังดีที่ ร้องไม่ดัง
ขอจ้า3ไข่1ใบ สีชมพูก็ได้พี่
วันนี้คลิปอาจจะไม่ยาวนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่มั่นใจว่า จะผ่าน หรือเปล่า ยำสำไข่นี่นะครับ
อุปสรรคเยอะใช่ไหมพี่ ค่ะอย่างนี้150ค่ะ
150 บาทนะครับ
ค่ะ บาย พี่ตั้มอันนี้เบอร์นั้นใช่ไหม อ๋อ
หอยแครงเนี่ยใครไม่ทานติดฝาก็สามารถให้แม่ค้าแกะได้โดย เขียนไว้นะครับ เขียนระบุไว้ได้เลย เพราะว่า ตอนนี้กระแส ไม่แกะมาแรงเนาะ
ค่ะ มันได้อรรถรสค่ะ
แม่ค้าก็อยากทำทั้งสองแบบแล้วครับแต่แม่ค้าทำไม่ทันจริงๆ แค่นี้แม่ค้าก็ไม่ค่อยมีเวลานอนแล้วครับ นี่นะ
<laughs> ค่ะ80 บาทค่ะอย่างนี้แกะให้ อ่ะ
โอ้โหตอนนี้
ยำหอยแครงกลับบ้านมาหรือยังคะลูกค้าต่อไปโต๊ะ2นะเผ็ดน้อย
โต๊ะไม่พอนั่งแล้วครับ
หอยแครงกลับบ้านจ้าคอหมูย่างยำมาม่า จ้าได้แล้วเนาะอย่างเดียวใช่ไหมคะ ตัวเล็ก80 บาทจ้าบินนี้ใช่ไหมลูก โอเควันนี้เอาอันนี้ตัวใหญ่นะเอาตัวใหญ่ ขอบคุณนะคะ คอหมูย่างมาม่าปูม้า คอหมูย่างสุ ย่างอันนั้นอะ
ย่างกันไม่ทันแล้วครับคอหมู
อากาศมันร้อนด้วยแล้วพอเราปิดแมส <laughs> มันหายใจไม่ออก
วิถีวัยรุ่น
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คอหมูย่างค่ะ
นี่นะครับ
60 บาทค่ะนี้ อ่ะ โต๊ะ2
พิกัดก็ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับแวะมาเยือนมา ชิมกันได้วันก่อน FC คอมเมนต์แล้วครับบอกว่ามาซื้อไปชิมแล้วอร่อยถูกใจแต่เสียดายซื้อไปน้อยหน่อย
<laughs>
ไม่แน่ใจสงสัย เจ้าของร้านยังไม่เข้าไปดูคอมเมนต์นะครับ
ยังค่ะ
ก็เลยตอบแทนนะครับบอกว่า เจ้าของร้านคงดีใจนะครับคอมเมนต์ดีต่อใจเนาะ มาชิมแล้วรสชาติเป็นไงก็มาติชมกันได้นะครับ สามารถคอมเมนต์กันได้แต่อย่าแรงมากเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าเครียด
<laughs> เดี๋ยวค่ะเครียด
<laughs> ล้อเล่นนะครับส่วนมากคอมเมนต์จะมีแต่น่ารักทั้งนั้นนะครับ ลูกค้าแน่นๆ
นะปูม้า อันนี้เป็นยำมาม่าค่ะ
ยำมาม่านะครับ
แซลมอน 100 บาทจ้ะลูกค้า ชืบ60 บาทค่ะยำมาม่ารวมมิตรค่ะ
นี่นะครับน่าทานมาก
อ่ะพี่ตั้มตัวเดิมเดี๋ยวขาดปูม้าแล้วเดี๋ยวต่อด้วยยำแซลมอนนะคะ
ก็ให้ชมเป็น2ยำสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอปิดคลิปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่า อันนี้บอกนะครับไม่มั่นใจเลยว่า
<laughs>
คลิปเราจะผ่านด่านหรือไม่ นี่นะครับ เมนู มีให้ทาน หลากหลายนะครับแล้วก็ แต่ละคนที่มาชิมแล้วก็ต่างติดอกติดใจ เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือ มารยาทแล้วก็ คำพูดคำจาของแม่ค้านะครับ ก็เลยทำให้ลูกค้าตอบรับดี
อันนี้ยำปูม้าค่ะ มีไข่ด้วยนะคะ 80 บาทค่ะ ครบ 5แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้โต๊ะ 5ใช่ไหมพี่ตั้ม
มาชม ยำ แซลมอนนะครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นยำแซลมอนปะคะ ไม่ใช่เหรอ แป๊บหนึ่งนะคะ ยำแซลมอนของใครจ้าลูกค้า อ๋อของหนู ใส่ถุงนะคะ ใส่ชามไปเลยนะจ้ะ
ลูกค้าอยู่ไกลมากครับอยู่ถึงเลยเลยนะครับ ใส่ชามไปเลย
ใส่ชามไปเลย น้องเขาไม่ทันเหมือนพี่เลย <laughs> พี่ก็ไม่ค่อยทัน
<laughs>
<laughs>
น้ำท่วมมาแล้วครับตอนนี้
หนูหาอันนี้
ช่วงนี้ต้นทุนแซลมอนก็สูงนะครับ
สูงค่ะพี่ <laughs> พี่ไม่ จริงๆมันต้องปรับราคาขึ้นแล้วแต่ว่าหนูยังไม่อยากค่ะพี่ เอาให้ที่สุดก่อนคือมันไม่ไหวจริงๆมันต้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยขึ้นค่ะ อย่างนี้ค่ะ
นี่นะครับ
100 บาทค่ะ
โอเคนะครับ ฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านร้านยำจี๊ดจ๊าดพิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีแล้วก็ ฝากเดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็
หนูว่า 100 บาทจ้ะลูก
กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ